ครับผมสวัสดีนะฮะมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะเอ็มครับแดกสะเด็ดนะครับผม วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาแดกนี่ครับ ตำป่านะฮะ แล้วก็มีนี่ครับ โอ้โห แกงขี้เหล็กนะฮะ ขี้เหล็กกับนี่ครับ หนังวัวนะฮะเพื่อนๆโอ้โหกรึบๆเลยครับเพื่อนๆ พร้อมด้วยนี่ครับ ปลาดุกย่างนะครับผม แล้วก็มีผักต่างๆนะครับเพื่อนๆ พร้อมแล้วนะครับไปแดกกันเลยครับผมมาแดกด้วยกันครับเพื่อนๆครับมาครับ เริ่มต้นอะไรก่อนดีครับเพื่อนๆโอ้โหนี่ก่อนเลยครับฮะ ขี้เหล็กนะครับ อือหือ อือหือ โอ้โหเพื่อนๆสุดยอดครับ อือหือ อืม ข้าวเหนียวครับตำป่า จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า ผมก็ไม่ใช่คนอีสานแท้นะครับแต่ผมเป็นอะไรที่ชอบอาหารอีสานอย่างที่เคยบอกฮะ ชอบมากๆนะครับผมไปครับ อือหือ โอ้โห สายขมก็มีนะครับนี่เพื่อนๆนะมะระขี้นกครับ อือหือ ตัดไปทั้งลูก อือหือ วันนี้ขอเป็นลูกอีสานสักวันนะครับเพื่อนๆ โอ้โหนี่ครับ แกงขี้เหล็ก อือหือ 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 ปลาดุกย่างบ้างดีกว่าครับเพื่อนๆนะ อือหือนี่ครับ <coughs> ตัวกำลังกินนะครับเพื่อนๆ อือไก่อย่างนี้เลย อือหือ แดกกันอย่างนี้นะครับเพื่อนๆฮะ โอ้ อือหือ แถวบ้านผมก็บอกว่าโอ้โห อร่อยฮะเหมาะอร่อยเหมาะนะฮะ นี่ครับหนังวัวฮะ โอ้โห จำไป ขออนุญาตมุมมามหน่อยนะเพื่อนๆนะ อื้อหือ โอ้โหผักเยอะครับ แซ่บครับ กินแบบอีสานขนาดแท้ต้องอย่างนี้ครับเพื่อนๆนะ อือหือ ก็ให้ปากเลอะไปครับ นะครับ <coughs> จะส้มตำไปนะ อืม อืม อือขออนุญาตครับ ใช้ช้อนดีกว่า โอ้ อื้อหือ อื้อหือ ตามมา ตัวกำลังกินเลยนะปลาดุก อื้อหือเข้าเลยครับ อืมนี่ คำใหญ่ๆเลยนะ อือหือ จะเข้าปากว่าไม่รู้นะเพื่อนๆ เด็ด เด็ดอย่างนี้ต้องแดกให้เด็ด ไป โอ้ยนี่ แดกต่อไป ขออภัยครับรีบแดกไปหน่อย นะเพื่อนๆครับต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆนะ โอ้โหมูมามจนสำลัก ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานก็ไม่ได้ ถ่ายคลิปไม่ได้ลงคลิปเลยนะเพื่อนๆนะ เอาเต็มที่เลยวันนี้ ให้สมกับที่หายไปนานนะ ยัดเข้าไปแดกเข้าไป โอ้ อือหือ อืม อือหือ อย่างนี้ครับเขาถึงเรียกว่าแดกสะเด็ดนะเพื่อนๆนะ อือหือ แดกให้สะเด็ดไป แดกจนสำลัก อืม นะ <laughs> อือหือ ไม่เสียดายข้าวเหนียวหมดเสร็จแล้วอือหือ ไม่เป็นไร จัดที่เหลือนี่ต่อเลยเพื่อนๆ อืม ไป จัดที่เหลือต่อ อือหือ อืม อืม อืมอืม คำใหญ่ๆไปเลยเพื่อนๆ อืมมาแล้ว มาแล้วมา อือหือ อ่ะ อืม อืมชอบไปกินได้ทั้งตัวปลาดุก ย่างแบบแห้งๆนะเพื่อนๆนะ อือหือ นี่ อือหือ อืม อืม เออ อย่างนี้เลย อืม อืม แดกสะเด็ด อือหืออืม อือหือ อืมหมดจริงๆเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆเป็นไงฮะนี่โอ้โหแดกสะเด็ดแดกจนหมด ทุกสิ่งนะฮะโอ้สุดยอดจริงๆวันนี้ แซ่บครับ ยังไงก็ฝากด้วยกันนะครับแดกสะเด็ดนะครับไม่เด็ดไม่แดกพุงไม่แตกก็ต้องแดกให้สะเด็ดนะฮะ ยังไงก็ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เอ็มด้วยแล้วกันนะฮะผม วันนี้ก็สมใจอยากฮะ หลังจากที่ไม่ได้ เจอเพื่อนๆนานนะครับผมวันนี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีฮะ